สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมเบิร์ดบอลสเต็ปกันเหมือนเดิมนะครับ โดยวันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พิเศษสุดๆสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้ตัวทีเด็ดฟุตบอลแบบฟรีๆแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ การันตีทุกตัวกินทุกบินก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ดแปดแปดเก้าเก้าหรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันนะครับ เรามาดูสรุปผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนที่ผมได้ลงไว้ให้กันก่อนนะครับสำหรับบินที่ผมได้ลงไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลออสเตรเลียนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างไฮเดนเบิร์กยูไนเต็ด ยู ยี่สิบสาม นะครับ จะเจอกับทางด้านเมเปิลไนท์ ยู ยี่สิบสาม นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ บินที่ผมกดไปนะครับ ผมกดไปทางด้านสูงเต็มเวลานะครับ ที่ราคา สี่ ลูกนะครับ จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ ก็เป็นทางด้านเมเปิลไนท์ ยู ยี่สิบสาม นะครับ ที่เฉือนเอาชนะทางด้านไฮเดนเบิร์ก ยู ยี่สิบสาม มาได้ที่สกอร์ สองต่อสาม นะครับสำหรับบินนี้นะครับ เราก็กินเต็มกันไปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังกดเองแล้วยังเสียนะครับ สามารถสอบถามกันเข้ามาในกลุ่มของเรากันได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ กลุ่มของเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาแล้วได้มากกว่าเสียนะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ดแปดแปดเก้าเก้าหรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเบิร์ดก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้ฟังกันสองคู่นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นคู่ที่ทำทุนทำกำไรให้กับพี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยคู่ที่เราจะหยิบยกกันมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี ลินคอร์นนะครับ จะเจอกับทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับ จะเจอกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกนะครับ โดยคู่นี้นะครับ ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองนะครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างลินคอร์นนะครับ จะเจอกับทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับ โดยคู่นี้นะครับ ก็จะลงเตะกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านลินคอร์นนะครับ ที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยชนะไปได้นะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งลินคอร์นกันก่อนนะครับ ชนะฮารุมสปาร์ตัน หนึ่งศูนย์ เสมอเซนโยเซฟ หนึ่งหนึ่ง ชนะบูโน่แม็กพาย สามศูนย์ ชนะมอสคาปี้ ห้าหนึ่ง ชนะยูโรป้าพอยต์ สี่ศูนย์ นะครับ ส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านลินคอร์นนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง ห้า นัดเลยนะครับ ส่วนใครที่ลงทุนกับลินคอร์นในช่วง ห้า นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้ หนึ่ง ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปไม่ได้เลยสักนัดนะครับเรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งฮารุมสปาร์ตันกันบ้างนะครับแพ้ลินคอร์น หนึ่งศูนย์ ชนะซาเลียมา สามหนึ่ง เสมอฮิมเบอร์เนีย หนึ่งหนึ่ง ชนะโฟเรียนา ห้าหนึ่ง ชนะซานตาลูเซีย สี่หนึ่ง นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ สี่ และเสมอ หนึ่ง ส่วนใครที่ลงทุนกับฮารุมสปาร์ตันในช่วง สาม นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้ สอง เสีย หนึ่ง ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้ สอง เสีย หนึ่ง เหมือนกันนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับนักเตะทั้งสองทีมนะครับไม่มีการแจ้งรายชื่อเข้ามานะครับน่าจะพร้อมลงเล่นกันทุกคนนะครับสำหรับเรทราคาในวันนี้นะครับก็เปิดมาอยู่ที่เสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเรทหนึ่งคูณสองในคู่นี้นะครับให้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับโดยถ้าทางด้านลินคอร์นชนะนะครับก็จะจ่ายอยู่ที่ สองจุดหก ส่วนทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับถ้าชนะก็จะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับเรทหนึ่งคูณสองในคู่นี้นะครับให้ทางด้านฮารุมสปาร์ตันดูดีกว่าทางด้านลินคอร์นอยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าผลงานของทั้งคู่นะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับลินคอร์นนะครับฟอร์มการเล่น สิบ นัดทุกรายการนะครับพวกเขาก็ยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับฟอร์มการเล่น สิบ นัดนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้ เก้า และเสมอไป หนึ่ง นะครับส่วนฟอร์มการเล่นล่าสุดของทางด้านลินคอร์นนะครับพวกเขาก็เฉือนเอาชนะทางด้านฮารุมสปาร์ตันมาได้ที่ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับแปดนัดทุกรายการนะครับพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ เจ็ด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับฟอร์มการเล่น สิบ นัดทุกรายการของพวกเขานะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ หก เสมอ สอง และแพ้ไป สอง นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับก็แพ้ให้กับทางด้านลินคอร์นไป หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านนะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งเลยนะครับเก้านัดทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ เจ็ด และเสมอไป สอง นัดนะครับคู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปทางด้านลินคอร์นมากกว่านะครับโดยผลงานที่ผ่านมานะครับก็ไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับส่วนทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งมาสะดุดแพ้ให้กับทางด้านลินคอร์นไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านลินคอร์นนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้นะครับสำหรับการเจอกันนัดนี้นะครับคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับจะเจอกับทางด้านไวกิงเกอร์เรยาวิกนะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองนะครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมเคยเจอกันมาหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอกันไปนะครับเรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งแชมร็อคโรเวอร์กันก่อนนะครับเสมอไวกิงเกอร์ ศูนย์ศูนย์ ชนะดันดาร์ก หนึ่งศูนย์ แพ้สลิโกโรเวอร์ สองศูนย์ แพ้เซนต์แพทริก สองหนึ่ง ชนะด็อกเฮด้า สองศูนย์ นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านของทางด้านแชมร็อคโรเวอร์นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดนะครับ ส่วนใครที่ลงทุนกับทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ในช่วง ห้า นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้ สอง เสีย สาม ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้ หนึ่ง และเสียไปถึง สี่ นัดเลยนะครับมาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งไวกิงเกอร์กันบ้างนะครับเสมอแชมร็อกโรเวอร์ ศูนย์ศูนย์ เสมอเฟนจานา หนึ่งหนึ่ง ชนะเฟนเลจาวิด สองหนึ่ง ชนะเซนจานาน สี่ศูนย์ เสมอ เค อาร์ เลจาวิด หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านของทางด้านไวกิงเกอร์นะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ สาม และเสมอไป สอง นัดนะครับส่วนใครที่ลงทุนกับไวกิงเกอร์ในช่วง ห้า นัดที่ผ่านมานะครับก็ทำเงินไปได้ หนึ่ง เสีย สี่ ส่วนสกอร์เกมสูงก็ทำเงินไปได้ หนึ่ง และเสียไป สี่ นัดเหมือนกันนะครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับนักเตะที่บาดเจ็บของทางฝั่งแชมร็อกโรเวอร์นะครับมีแค่ สอง คนเท่านั้นนะครับจะเป็นลีเกตกับทางด้านลอรี่กัตนี่นะครับส่วนนักเตะที่บาดเจ็บของทางด้านไวกิงเกอร์นะครับไม่มีการแจ้งรายชื่อเข้ามานะครับน่าจะพร้อมลงเล่นกันนะครับสำหรับเรทราคาในคู่นี้นะครับก็เปิดมาให้อยู่ที่เสมอนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งเรทหนึ่งคูณสองในคู่นี้นะครับให้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับโดยถ้าทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ชนะนะครับก็จะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสาม ส่วนทางด้านไวกิงเกอร์นะครับถ้าชนะก็จะจ่ายอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ เรทหนึ่งคูณสองในคู่นี้นะครับให้ทางด้านแชมร็อกโรเวอร์นะครับดูดีกว่าแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าผลงานของทั้งคู่นะครับค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับ ผลงานของทางด้านแชมร็อกโรเวอร์นะครับสิบนัดทุกรายการนะครับพวกเขาทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับสิบนัดทุกรายการก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม เสมอ สอง และแพ้ไปถึง ห้า นัดเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เสมอให้กับทางด้านไวกิงเกอร์ไปได้ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานการเล่นในบ้านนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเก้านัดทุกรายการนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้ ห้า เสมอ สอง และแพ้ไป สอง นัดนะครับส่วนทางด้านไวกิงเกอร์นะครับฟอร์มก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับสิบนัดทุกรายการนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ ห้า เสมอ ห้า นะครับก็ยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เสมอให้กับทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ไปได้ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านนะครับก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแปดนัดทุกรายการก็เก็บชัยชนะมาได้ ห้า และเสมอไป สอง แพ้ หนึ่ง นะครับนี่นะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนนะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่ไวกิงเกอร์มากกว่านะครับด้วยฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็สถิติของพวกเขานะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนทางด้านแชมร็อกโรเวอร์นะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่นะครับผมมองว่าทางด้านไวกิงเกอร์นะครับน่าจะชนะทางด้านแชมร็อกโรเวอร์มาได้แบบหืดขึ้นคอนะครับคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านไวกิงเกอร์นะครับที่ราคาเสมอนะครับเรามาสรุปผลงานของค่ำคืนนี้กันก่อนนะครับคู่แรกนะครับก็จะเป็นลินคอร์นนะครับจะเจอกับทางด้านฮารุมสปาร์ตันนะครับโดยคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านลินคอร์นนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นแชมร็อกโรเวอร์นะครับจะเจอกับทางด้านไวกิงเกอร์เลยาวิดนะครับโดยคู่นี้นะครับผมให้ไปทางด้านไวกิงเกอร์นะครับส่วนวิเคราะห์ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านใดที่ไม่อยากพลาดทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปก็สามารถ add ไลน์แล้วทักมาขอเข้ากลุ่มของเรากันได้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับกลุ่มของเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาแล้วได้มากกว่าเสียนะครับ หากท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่เบิร์ดแปดแปดเก้าเก้าหรือจะกดลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคู่อะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ